เควสที่ 3 ที่อยู่ตรงสุสานนะครับ ตรงจุดเผาศพ ก่อนตอนเข้าไปตรงโบสถ์นะ ขั้นแรกเราต้องมาจัดการอีลุงคนนี้ก่อนนะครับแล้วเราจะหันมาด้านซ้ายเราจะเจอหลุมศพสองหลุมสองหลุมที่มีสัญลักษณ์ ให้เราเอามีดทิ่ม โอเค ก็จะเสร็จไปอีกหนึ่ง quest ไปดูว่าเป็น quest ที่เท่าไหร่ quest อันนี้
มีบางอย่างผิดพลาด ลองอีกครั้งนะ
อะไร สิริอะไร เนี่ยครับ โจรปล้นสุสาน ก็จะได้พลอยสปินอลอีก 2 ชิ้น ส่วนไอ้นักล่าอสรพิษเนี่ยก็คือต้องไปเก็บงู 3 ตัว ตัวแรกก็เก็บในโบสถ์ ของไอ้พวกลัทธิ มันจะมีตัวหนึ่งให้เก็บ อีก 2 ตัวจะอยู่ตรงฟาร์มปลานะครับ เดี๋ยวก็ค่อยไปดูกันว่ามัน เก็บได้ตรงไหนอีก โอเค